วงการ resale อาจหนีตายเมื่อ Nintendo Switch สอง ในประเทศไทยอาจจะทะลักเข้ามาเร็วกว่าอย่างที่คิด สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เรียกว่ามาพูดคุยกันต่อเลยนะครับ กับการนับถอยหลัง สาม วัน delay ไปอยู่อีกหนึ่งวันนะครับ เพราะวันนี้ผมบันทึกค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็คงจะครบทันพอดีนะครับ อีก สอง คลิปไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว แต่วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับกับตลาดของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Nintendo Switch สอง นะครับ ที่ทำไมจั่วหัวมา โอ้โห สำหรับเหล่าพ่อค้าหน้าใหม่หน้าเก่าหน้าเก่านะครับ ก็คงจะโดนรับน้องกันอย่างเต็มที่ ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่มีประสบการณ์มากหน่อย ก็อาจจะหาทางหนีทีไล่กันทัน ใช่ไหมครับ แต่เรียกว่าค่อนข้างที่จะ อ่า กระทบอย่างแน่นอนนะครับ กับในตลาดวงการ resale นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คงประเมินว่ามันไม่น่าจะรวดเร็วขนาดนี้กับการเติมสต็อกของทางฝั่งปูนินใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าหากเราไปดูกับประเทศต้นกำเนิดในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามีการเติมสต็อกของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง แล้วนะครับ อย่างเช่นห้าง อ่า โยโดบาชินะครับ ที่สาขาอากิบะนะครับ ก็เรียกว่ามีการเติมสินค้าวันต่อวันนะครับ เรียกว่าวันนี้หมดวันต่อไปก็มีการเติมของอีกนะครับ สำหรับคนที่จะมา walk in เข้าซื้อ ซึ่งตัวสถานการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ผมเองเคยแนะนำนะครับ ในตัวคลิปเกี่ยวกับไปประเทศญี่ปุ่นซื้ออะไรดีในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นอ่ะผมเองก็ไป ประเทศญี่ปุ่นช่วงเดือนกันยายนนะครับ สถานการณ์สภาพในการต่อคิวแบบนี้แหละ เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะครับ อย่าลืมกันยายน สวิตช์หนึ่งวางจำหน่ายมีนาคม เกือบเกือบจะเท่าไหร่เพื่อนๆ หก เดือน นะครับ เกือบจะ หก เดือน หลังจากที่วางจำหน่ายนะครับ สถานการณ์เพิ่งเริ่มจะคลี่คลาย ที่จะทำให้การ walk in เดินซื้อเนี่ยเข้าไปได้แบบค่อนข้างที่จะสะดวกหน่อย นะครับ แต่ ในวันนี้ Nintendo Switch สอง วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นกลุ่มแรกนะครับ เมื่อช่วงต้นเดือนนี้เองนะครับผ่านมาประมาณสัก สาม สัปดาห์เองนะครับ เกือบจะ สาม สัปดาห์ สถานการณ์นั้นเหมือนกับจะมีการเติมสต็อก แล้วก็คลี่คลายได้ รวดเร็ว ยังไม่ถึง หนึ่ง เดือนเลยนะเพื่อนๆ เรียกว่า เหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มีการกักตุนเอาไว้หรือว่าจะขายในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ กระหน่ำลดราคากันมาแบบอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะตัวสถานการณ์ของตัว Nintendo Switch สอง นั้นเรียกว่าทางปูนิน มีสต็อกเพียงพอเลยกับในช่วงเวลาแรกของการวางจำหน่าย นะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลนะครับให้ตัวสภาพของตัว Nintendo Switch สอง ทั่วทั้งโลกใบนี้นะครับ ก็คงจะเข้าสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วเมื่อวางจำหน่ายกับในประเทศนั้นๆไปในช่วงแรกนะครับ อ่า อย่างเช่นประเทศไทย วันที่ ยี่สิบหก นี้ก็จะเป็นคนที่ pre-order ไว้ก็จะมารับเครื่องกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องที่วางจำหน่ายหน้าร้านที่สำหรับคน walk in นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ประเมินว่ามันจะมีจำนวนที่มากเพียงพอไหม ผมก็มองนะครับว่าถึงแม้จะมีจำนวนที่ไม่ได้มากเพียงพอนะครับ อืม แต่ก็เชื่อจะมีการเติมสต็อกเพิ่มขึ้นออกมา อีกอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ นั่นก็เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองเช็คราคาตลาด resale นะครับ ในตัวแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นตลาดซื้อขายนะครับ คนที่บินไปหิ้วมานะครับ ราคาเรียกว่าตอนนี้ก็อยู่ในระดับราคาประมาณราคาศูนย์กันแล้วนะครับ อืม ก็เรียกว่ามันมีการปรับราคาลดลงมานะครับ แถมประกอบกับถ้าเพื่อนๆเอาตัวข่าวๆนะครับ ที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อประมาณช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ กับตัวเป้าของตัว Nintendo Switch สอง หนึ่งแสน เครื่อง ภายในสิ้นปีนี้นะครับ กับยอดขายที่เขาต้องการนะครับ ระดับ หนึ่งแสน เครื่องแสดงว่าอะไรล่ะ จำนวนสต็อกของตัวสินค้านั้น มันจะต้องเข้ามาเยอะนะครับ อืม กับในประเทศไทย อืม เมื่อประกอบกันนะครับ กับข่าวที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ การเติมสต็อกก็รวดเร็วนะครับ แล้วในทางประเทศไทยเองก็มีเป้าหมายนะครับ ในการที่จะจัดจำหน่ายตัวเครื่อง Switch สอง ให้ได้ระดับหลักแสนเครื่องสิ้นปีนี้ มันจึงไม่แปลกนะครับ ที่จำนวนสต็อกของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ในบ้านเรานั้น จะไม่ได้เป็นสินค้าที่หายากเหมือนกับในเคสกรณีอย่าง PlayStation ห้า ในช่วงแรกๆ อย่างแน่นอนนะครับ อืม ซึ่งอันนี้แหละนะครับ ใครที่ <laughs> เก็บสต็อกเอาไว้นะครับ ก็คงจะรู้ตัวกันก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับ ว่าไม่น่าจะไหวกันแล้วนะครับ ขายในราคาที่แพงกว่าราคาปกติ ก็คงจะไม่มีใครซื้อนะครับ ก็จะต้องทำการลดหลั่นในเรื่องของตัวราคากันลงมา เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะอย่าลืมว่าเครื่องหิ้วเองก็ไม่มีเรื่องในเรื่องของการรับประกันใช่ไหมครับ อืม ดังนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โอเคครับ สำหรับเวลานับถอยหลังตัวนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง กับในบ้านเรานะครับ ที่คาดไว้ว่าก็คงจะเดินซื้อได้แบบสบายชิวๆในช่วงหลังจากวางจำหน่ายในวันแรกไปนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวสินค้าที่ขาดไปบ้างในบางช่วง แต่ก็เชื่อว่าจะมีการเติมสต็อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการที่มองดูสภาพตลาดในช่วงเวลานี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ